หมาน้อยเหรอลูก หืมเป็นหมาน้อยเหรอ มองอะไร เหรอ ฮะ คุยกันไหม เห็นหน้าแม่ไหมลูก หืม เอาเหรอ ตื่นเช้ามาอารมณ์ดี เหรอ สะอึกเหรอลูก อ๋อ คุยไหม เออ คุยกับใคร หนูคุยกับใครลูก อ่าดิ้งตะแนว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  อืม ทำไม คุยกับใคร มาน้อย มาน้อย เหรออ่า หิวนมยัง นี่เดินสวนตูดแล้วกินไปสามขวดแล้วนะ อ๋อ หมาน้อยหมาน้อยกินนมเยอะมากเลย ไหนแก้มไหนแก้มไหนแก้ม หืม ไม่คุยแล้วเหรอลูก อืม ง่วงยัง ฮัชชิว ฮัชชิว หมาน้อยฮัชชิวเลย เหรอ งานอึแล้ว โอ้โหอึอีกแล้ว มีท่าเบ่งอึด้วย โอ้โหมันออกเยอะอย่างนั้นเหรอลูก ดีดีดี เออเบ่งอื้อเสร็จก็ยิ้มอารมณ์ดีเชียว ไปเดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ปะ เดี๋ยวแม่พาลงไปข้างล่างแล้วเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะ ทำไมเบ่งบ่อยจังอะลูก เหรอ ไล่เอาของเก่าออกให้หมดเลยเหรอลูก เออ โอ้โห ป่าป่า เดี๋ยวรอแม่อยู่นี่นะ ยิ้ม